แล้วก็จะมีนี่เนาะ บักเฟืองบักเฟืองแล้วก็ พริก กล้วยค่ะน้ำจิ้ม มาค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันอืมคำเละ มา สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะวันนี้กินแหนมเนืองค่ะพี่น้องแหนมเนืองน้องชินชินตัวแต่ตัวเพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะ เอฟ ซี จากบ้านแดงค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องชินที่ส่งความแซ่บมาให้แม่รสเด้อ มามาค่ะกินมันที่นี่อันนี้รสเสียน้ำมากแล้วเด้อค่ะพี่น้อง กระดาษเออะไรนะ ก็เป็นก้อนจังสีเนาะ มาค่ะมากินแซ่บๆนำกัน แหนมเนือง โอ้ย <laughs> เป็นก้อนอ้อยๆแอะแอะ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องชินส่งความแซ่บมาให้แม่รส แล้วก็จะมีนี่เนาะ บักเฟืองบักเฟืองแล้วก็ พริก กล้วยค่ะน้ำจิ้ม มาค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันอืมคำเละ มา อืม ขอบคุณ ส่งพริกมาให้น้ำเลย ของฝากจากสกล อืม สวยสิได้กินพี่น้องเตรียมของ ใส่แหนมเนืองใส่กล้วยดิบนะคะลืมเอาบักเฟืองใส่เมื่อกี้มะเฟืองกระเทียม แล้วก็ลูกโดด มาค่ะคำใหญ่ๆเลยเนาะ ขอบคุณน้องชินมากๆนะ ส่งความแซ่บมาให้แม่รสทั้งแหนมเนืองแล้วก็ ส้มตีนงัวค่ะพี่น้อง อืม ที่เปลี่ยนมันต้มแซ่บก่อนนะพี่น้อง เนี่ยนะ เราใจร่วมกันเลย ก็ไม่ค่อยกินเนาะกินแต่ส้มตำ กินแล้วตำมะฮุงไว้ไม่รู้เขากินยังไง <laughs> เหมือนนอกอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ กินได้คือเก่ามันก็เป็นเสียงยบยับยบยับ มา อ๋อใส่แต่ผักแซ่บกว่าพี่น้อง ใส่กระเทียมเยอะๆ อร่อย